ท้องฟ้าเหนืออ่าวไทยในช่วงเวลานี้อาจไม่ได้มีเสียงปืน หรือการปะทะอย่างที่หลายคนจินตนาการแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือบรรยากาศของความระแวดระวังและการจับตามองที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งจากสื่อจากนักวิเคราะห์ และจากประชาชนทั่วไป ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนที่เราจะเชื่อคำว่าเกมจบแล้ว หรือภาพของความพินาศของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราควรหยุดและตั้งคำถามอย่างมีสติว่าสิ่งที่เรากำลังรับฟังอยู่นั้น เป็นข้อเท็จจริง ที่ได้รับการยืนยันแล้ว เป็นการคาดการณ์เชิงวิเคราะห์หรือเป็นเพียงการเล่าเรื่องเพื่อเร้าอารมณ์ และดึงความสนใจของผู้ชมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นบทวิเคราะห์เชิงสมมติ เพื่อการเรียนรู้และทำความเข้าใจเชิงกลไก ไม่ใช่การยืนยันว่าเหตุการณ์ใดกำลังเกิดขึ้นจริงในขณะนี้ และไม่ใช่การกล่าวหาหรือชี้นำให้เกิดความเกลียดชังต่อประเทศ หรือประชาชนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป้าหมายของการเล่าเรื่องนี้คือการอธิบายว่า หากแรงกดดันบางรูปแบบเกิดขึ้นจริงระบบและโครงสร้างใดจะเริ่มทำงานและผลกระทบจะค่อยๆแผ่ขยายออกไปอย่างไรอ่าวไทย ในมุมมองด้านความมั่นคงไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ทางทะเลสำหรับการประมงหรือการท่องเที่ยวเท่านั้นแต่อ่าวไทยคือจุดเชื่อมต่อของเส้นทางการค้าพลังงานการขนส่ง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียน หากพื้นที่นี้เกิดความไม่มั่นคงผลกระทบจะไม่หยุดอยู่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่จะสะเทือนไปถึงระบบเศรษฐกิจ และความเชื่อมั่นของทั้งภูมิภาคในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งขนาดใหญ่แทบไม่เคยเริ่มต้นด้วยการปะทะทางทหาร โดยตรงแต่เริ่มจากสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นข้อมูลข่าวกรองการเงินกฎหมายและการทูต เครื่องมือเหล่านี้อาจไม่สร้างภาพที่หวือหวาแต่มีพลังในการบีบกดดัน และเปลี่ยนพฤติกรรมของรัฐ และกลุ่มอิทธิพลได้อย่างต่อเนื่องหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงมากขึ้นคือปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นสแกมเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์ หรือการบังคับใช้แรงงานปัญหาเหล่านี้มีอยู่จริงในหลายพื้นที่ของภูมิภาค และไม่ได้เป็นเรื่องของประเทศใด ประเทศหนึ่งเพียงลำพังเหยื่อของอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้มาจากหลากหลายประเทศหลายภาษา และหลายพื้นเพบางคนถูกหลอก ด้วยคำสัญญาเรื่องงานบางคนถูกบังคับด้วยความรุนแรงและบางคนตกอยู่ในระบบที่ไม่สามารถหลบหนีได้ง่าย สิ่งนี้ทำให้ปัญหาไม่ได้จบแค่เรื่องอาชญากรรมแต่กลายเป็นประเด็นด้านมนุษยธรรม และสิทธิมนุษยชน ในระดับภูมิภาคเมื่ออาชญากรรมข้ามชาติเติบโตมันไม่ได้สร้างเพียงรายได้ผิดกฎหมาย แต่ยังบ่อนทำลายระบบการเงินทำให้เกิดการฟอกเงิน และลดความเชื่อมั่นของนักลงทุนรวม ถึงทำให้ความปลอดภัยทางดิจิทัลของประชาชนตกอยู่ในความเสี่ยงนี่คือ เหตุผลที่หลายประเทศเริ่มมองปัญหานี้เป็นภัยคุกคามร่วมมากกว่าจะเป็นปัญหาภายในของรัฐใดรัฐหนึ่ง ในบริบทนี้การพูดถึงแรงกดดันจากหลายประเทศไม่ได้หมายความถึงการใช้กำลังทางทหาร ในทันทีแต่หมายถึงการเริ่มต้นของกระบวนการที่ซับซ้อนและยาวนาน ซึ่งประกอบด้วยการรวบรวมข้อมูลการประเมินความเสี่ยง และการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมที่สุด ในแต่ละช่วงเวลาหากเราตั้งสมมติฐานว่าแรงกดดันพหุภาคีเริ่มก่อตัวขึ้นจริงสิ่งแรกที่มักเกิดขึ้นคือการยกระดับความร่วมมือด้านข่าวกรองการแลกเปลี่ยน ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างเครือข่ายเส้นทางการเงิน และบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายแหล่งจะทำให้ภาพรวมของเครือข่ายอาชญากรรมชัดเจนขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเมื่อข้อมูลเริ่มชัดเจนเครือข่ายอาชญากรรม จะเริ่มสูญเสียความได้เปรียบความลับที่เคยปกปิดไว้จะถูกเปิดเผยความระแวงภายในจะเพิ่มขึ้นการสื่อสารจะลดลงและประสิทธิภาพในการดำเนินการจะถดถอยนี่คือกระบวนการบีบจากภายในที่ไม่ต้องอาศัยการใช้กำลังทางทหารในช่วงเวลานี้สิ่งที่ประชาชนทั่วไปควรทำไม่ใช่การตื่นตระหนกหรือเชื่อข่าวลือโดยไม่ตรวจสอบแต่คือการทำความเข้าใจว่ากลไกเหล่านี้ทำงาน อย่างไรและเหตุใดกระบวนการที่ดูเงียบเชียบจึงมีพลังในการเปลี่ยนทิศทางของสถานการณ์ได้มากกว่าภาพความรุนแรงที่เราเห็นในบางคลิปเมื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลและข่าวกรองเริ่มทำงานสิ่งถัดมาที่มักถูกใช้เป็นเครื่องมือหลักในการกดดันเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติคือมิติด้านการเงินเพราะในโลกความเป็นจริงเงินคือหัวใจของการดำรงอยู่ของเครือข่ายสีเทาหากไม่มีเงินทุกโครงสร้างที่ดูแข็งแรงก็จะเริ่มสั่นคลอนเครือข่ายสแกมเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ไม่ได้ดำเนินการอย่างโดดเดี่ยวแต่เชื่อมโยงกับระบบการเงินที่ซับซ้อนตั้งแต่บัตร ยาชีมาบริษัทบังหน้าแพลตฟอร์มการชำระเงินไปจนถึงการฟอกเงินผ่านธุรกิจชายแดนและกิจกรรมที่ดูเหมือนถูกกฎหมายเมื่อแรงกดดันพหุภาคีเริ่มต้นขึ้นการติดตามเส้นทางการเงินจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของปฏิบัติการการติดตามธุรกรรมต้องสงสัยไม่ได้หมายถึงการปิดบัญชีทั้งหมดในทันทีแต่เป็นการคัดกรองวิเคราะห์รูปแบบและเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายประเทศเมื่อภาพรวมเริ่มชัดเจนเงินที่เคยไหลอย่างอิสระจะเริ่มติดขัด การโอนเงินจะใช้เวลานานขึ้นต้นทุนในการฟอกเงินจะสูงขึ้นและความเสี่ยงที่จะถูกตรวจพบจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลที่ตามมาคือเครือข่ายอาชญากรรมจะเริ่มปรับพฤติกรรมบางกลุ่มลดขนาดการดำเนินการบางกลุ่มพยายามย้ายฐานบางกลุ่มแตกออกเป็นกลุ่มย่อยและบางกลุ่มเริ่มขัดแย้งกันเองเพราะทรัพยากรที่เคยมีอย่างล้นเหลือเริ่มขาดแคลนเงินที่เคยใช้ซื้อความเงียบหรืออิทธิพลไม่สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมในบริบทของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามิติด้านการเงินมีความสำคัญเป็นพิเศษเพราะเศรษฐกิจชายแดนมีทั้งกิจกรรมมด หนี้ถูกกฎหมายและกิจกรรมที่อยู่ในพื้นที่สีเทาปะปนกันเมื่อมีการกดดันด้านการเงินอย่างเข้มข้นธุรกิจบังหน้าที่เคยใช้เป็นช่องทางฟอกเงินจะเริ่มถูกตรวจสอบมากขึ้นร้านค้าบริษัทหรือโครงการที่เคยดูปกติอาจถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับที่มาของเงินและรูปแบบการดำเนินงานผลกระทบในจุดนี้ไม่ได้ตกอยู่กับเครือข่ายอาชญากรรมเพียงฝ่ายเดียวแต่ยังส่งผลต่อประชาชนที่ทำมาหากินอย่างสุจริตตามแนวชายแดนการตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้นอาจทำให้การค้าชะลอตัวการโอนเงินล่าช้าและต้นทุนการดำเนินธุรกิจเพิ่มขึ้นนี่คือความท้าทายของรัฐในการสร้าง หางสมดุลระหว่างการปราบปรามอาชญากรรมกับการคุ้มครองเศรษฐกิจของประชาชนทั่วไปอีกประเด็นหนึ่งที่มักเกิดขึ้นควบคู่กับแรงกดดันทางการเงินคือความพยายามในการขนย้ายทรัพย์สินออกนอกพื้นที่เครือข่ายอาชญากรรมที่รับรู้ถึงความเสี่ยงมัก เร่งโอนเงินเปลี่ยนสินทรัพย์เป็นเงินสดหรือพยายามเคลื่อนย้ายทรัพย์สินไปยังพื้นที่ที่คิดว่าปลอดภัยกว่า กระบวนการนี้เองที่ทำให้หน่วยงานด้านการเงินและการบังคับใช้กฎหมายต้องทำงานแข่งกับเวลาในหลายกรณีความล้มเหลวของเครือข่ายอาชญากรรมไม่ได้เริ่มจากการถูกจับกุมแต่เริ่มจากการขาดสภาพคล่องเมื่อไม่สามารถจ่ายค่าแรงให้ผู้คุมไม่สามารถดูแลสถานที่หรือไม่สามารถรักษาความภักดีของผู้ร่วมกระบวนการได้โครงสร้างภายในจะเริ่มพังทลายความขัดแย้งภายในจะเพิ่มขึ้นและข้อมูลลับอาจรั่วไหลออกมาโดยสมัครใจของคนในเครือข่ายเองควบคู่ไปกับมิติการเงินมิติด้านไซเบอร์จะเริ่มมีบทบาทชัดเจนมากขึ้นเพราะธุรกรรมการสื่อสารและการควบคุ มการดำเนินงานของเครือข่ายอาชญากรรมล้วนพึ่งพาเทคโนโลยีดิจิทัล หากโครงสร้างเหล่านี้ถูกตรวจสอบ หรือถูกจำกัดอย่างเป็นระบบ ความสามารถในการดำเนินการจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ตามการกดดัน ด้านการเงิน และไซเบอร์ ไม่ใช่กระบวนการที่ให้ผลทันทีแต่เป็นแรงกดดันแบบสะสมที่ค่อยๆเพิ่มต้นทุนเพิ่มความเสี่ยง และบีบให้ฝ่ายเป้าหมาย ต้องตัดสินใจในสภาวะที่ยากลำบากมากขึ้น เรื่อยๆสิ่งนี้เองที่ทำให้หลายประเทศเลือกใช้แนวทางนี้มากกว่าการใช้กำลังอย่างฉับพลันสำหรับประชาชนทั่วไปสิ่งที่สำคัญคือการเข้าใจว่าความผันผวน
เนื้อแดนอาจไม่ใช่สัญญาณของสงครามที่ฉาก
ทางเศรษฐกิจในพื้นที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่เป็นผลข้างเคียงของกระบวนการกดดันที่ซับซ้อน และต้องใช้เวลาในการจัดการอย่างรอบคอบเมื่อแรงกดดัน ด้านการเงิน เริ่มส่งผลอย่างเป็นรูปธรรมมิติที่เริ่มเด่นชัดขึ้นอย่างรวดเร็วคือมิติด้านไซเบอร์และข้อมูลข่าวสาร เพราะในโลกยุคปัจจุบันอาชญากรรมข้ามชาติแทบทั้งหมด ต้องพึ่งพาโครงสร้างดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารภายในเครือข่ายการควบคุมการทำงาน หรือการหลอกลวงเหยื่อจากระยะไกลสแกมเซ็นเตอร์และเครือข่ายค้ามนุษย์ไม่ได้ทำงานแบบไร้ระบบแต่มีโครงสร้างการสื่อสารที่ซับซ้อนใช้แอปพลิเคชันเข้ารหัสใช้เซิร์ฟเวอร์ที่กระจายอยู่หลายประเทศ และอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายของโลกไซเบอร์เมื่อแรงกดดันพหุภาคีเริ่มขยายตัวการติดตามและจำกัดโครงสร้างเหล่านี้ จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของการกดดันการกดดันด้านไซเบอร์ไม่ได้หมายถึงการโจมตีระบบอย่างเปิดเผยเสมอไปแต่รวม ถึงการตรวจสอบการเก็บหลักฐานดิจิทัล การติดตามรูปแบบการสื่อสาร และการปิดช่องโหว่ที่เครือข่ายอาชญากรรม เคยใช้ประโยชน์เมื่อช่องทางเหล่านี้เริ่มถูกปิดความสามารถในการควบคุมเครือข่ายจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ผลที่ตามมาคือเครือข่ายอาชญากรรมจะเริ่มรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากการสื่อสารที่เคยรวดเร็วและปลอดภัย จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนความล่าช้า และความเสี่ยงต่อการถูกตรวจจับสิ่งนี้สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาให้กับผู้ที่อยู่ในระบบเพราะไม่มั่นใจว่าข้อมูลที่ส่งไปจะปลอดภัย หรือไม่ควบคู่กับมิติไซเบอร์คือสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลในช่วงที่แรงกดดันเพิ่มสูงขึ้นข้อมูลข่าวลือและการบิดเบือน จะถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความสับสน ลดความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้าม หรือกระตุ้นอารมณ์ของสังคมบางครั้งข้อมูลเหล่านี้ ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อโน้มน้าวผู้เชี่ยวชาญแต่เพื่อสร้างความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนทั่วไป ในบริบทของชายแดนไทย กัมพูชาสงครามข้อมูลอาจปรากฏในรูปแบบของคลิปเก่า ภาพที่ถูกนำมาใช้ซ้ำ หรือข้อความที่อ้างแหล่งข่าว ไม่ชัดเจนเนื้อหาเหล่านี้อาจทำให้คนเข้าใจผิดว่าสถานการณ์กำลังจะลุกลามเป็นสงครามทั้งที่ในความเป็นจริงอาจเป็นเพียงแรงกดดัน เชิงนโยบาย หรือการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นขึ้นการ รับมือกับสงครามข้อมูลจึงไม่ใช่หน้าที่ของรัฐเพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสื่อนักวิเคราะห์ และประชาชนการตั้งคำถามกับแหล่งที่มาการตรวจสอบข้อมูลและการไม่แชร์เนื้อหาที่ยังไม่ยืนยันเป็นเกราะป้องกันสำคัญที่ช่วยลดความตื่นตระหนกในสังคมในขณะเดียวกันบทบาทของการทหารในฉากสมมตินี้จะเริ่มปรากฏในฐานะเครื่องมือสนับสนุนมากกว่าตัวเอกการแสดงกำลังการลาดตระเวนหรือการฝึกร่วมมักมีเป้าหมายเพื่อป้องปรามและรักษาเสถียรภาพไม่ให้เกิดการใช้ความรุนแรงโดยไม่จำเป็นการปรากฏตัวของกองกำลังในพื้นที่ยุทธ ศาสตร์เป็นการส่งสัญญาณว่าสถานการณ์อยู่ภายใต้การจับตาและควบคุม การใช้กำลังทางทหาร โดยตรงข้ามพรมแดนเป็นเรื่องที่มีต้นทุนทางการเมืองสูงมาก และมักถูกหลีกเลี่ยงเว้นแต่จะไม่มีทางเลือกอื่น ในกรณีส่วนใหญ่รัฐจะพยายามใช้การทูตการบังคับใช้กฎหมาย และความร่วมมือระหว่างประเทศ เป็นแนวทางหลักเพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามเกินควบคุมสำหรับประชาชน ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน การเพิ่มขึ้นของการลาดตระเวนหรือการตรวจตราอาจสร้างความกังวล และความไม่สบายใจ แต่สิ่งสำคัญคือการแยกแยะระหว่างมาตรการป้องกันกับสัญญาณของความขัดแย้งการมีทหารหรือเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่าสงครามกำลังจะเกิดขึ้นเสมอไปแต่บ่อยครั้งเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าในภาพรวมมิติไซเบอร์สงครามข้อมูลและบทบาทของการทหารจะทำงานควบคู่กันในลักษณะของการคุมเกมมากกว่าการเปิดเกมรุกเป้าหมายคือการจำกัดความสามารถของเครือข่ายอาชญากรรมลดความเสี่ยงต่อประชาชนและป้องกันไม่ให้ความตึงเครียดลุกลามเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐการเข้าใจกลไกเหล่านี้ช่วยให้เรามองสถานการณ์อย่างมีเหตุผลไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและไม่ถูกดึงเข้าสู่กระแสอารมณ์ที่อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือความเกลียดชังโดยไม่จำเป็นเมื่อมองภาพรวมของแรงกดดันที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านข่าวกรองการเงินไซเบอร์หรือบทบาท สนับสนุนของการทหารสิ่งสำคัญที่ควรทำความเข้าใจคือผลกระทบในระยะยาวที่อาจเกิดขึ้นต่อภูมิภาคไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ระยะสั้นที่ปรากฏในหน้าข่าวหรือคลิปวิดีโอในระยะยาวหากเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการดำเนินการจะลดลงอย่างเป็นระบบไม่ใช่เพราะถูกทำลายด้วยกำลังแต่เพราะโครงสร้างที่หล่อเลี้ยงเครือข่ายเหล่านี้ถูกตัดออกทีละส่วนเงินที่เคยไหลอย่างอิสระจะถูกตรวจสอบการสื่อสารที่เคยปลอดภัยจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงและอิทธิพลที่เคยใช้คุ้มครองกิจกรรมผิดกฎหมายจะอ่อนแรงลงผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของกระบวนการนี้ไม่ใช่จำนวนการจับกุมหรือภาพความพินาศ แต่คือการลดจำนวนเหยื่อในอนาคตเมื่อเครือข่ายไม่สามารถขยายตัวหรือดึงคนเข้าสู่ระบบได้ง่ายเหมือนเดิมความเสียหายทางมนุษยธรรมจะค่อยๆลดลงนี่คือมิติที่มักไม่ถูกพูดถึงมากนัก แต่มีความหมายอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของสังคมสำหรับพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาผลกระทบระยะยาวอาจปรากฏในหลายรูปแบบ หากการบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือระหว่างประเทศดำเนินไปอย่างสมดุลเศรษฐกิจชายแดนอาจค่อยๆปรับตัวจากพื้นที่สีเทาไปสู่กิจกรรมที่โปร่งใสมากขึ้นการค้าขายที่ถูกกฎหมายจะได้รับความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นและประชาชนที่ทำมาหากินอย่าง หางสุจริตจะมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยกว่าเดิมอย่างไรก็ตาม หากการกดดันขาดความละเอียดอ่อนหรือเน้นความเข้มงวดโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนความตึงเครียดอาจสะสม และสร้างความไม่พอใจในระยะยาวนี่คือเหตุผลที่การกำหนดนโยบายต้องคำนึงถึงทั้งมิติความมั่นคงและมิติทางสังคมไปพร้อมกันในระดับภูมิภาคความร่วมมือระหว่างประเทศในการจัดการอาชญากรรมข้ามชาติอาจกลายเป็นต้นแบบของการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทหารแบบดั้งเดิมแต่ครอบคลุมถึงเศรษฐกิจเทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสาร หากดำเนินการอย่างต่อ เนื่องและโปร่งใสความร่วมมือรูปแบบนี้จะช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพของอาเซียนในระยะยาวอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือบทเรียนด้านการสื่อสารกับสาธารณชนในช่วงที่สถานการณ์อ่อนไหวการสื่อสารที่ชัดเจนโปร่งใสและไม่ใช้ถ้อยคำยั่วยุมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะจะช่วยลดความตื่นตระหนกลดข่าวลือและลดโอกาสที่สังคมจะถูกแบ่งแยกด้วยข้อมูลบิดเบือนสำหรับผู้ชมและผู้เสพข่าว การมีทักษะในการวิเคราะห์และตั้งคำถามเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญในยุคที่ข้อมูลไหลเร็วการไม่รีบตัดสิน การตรวจสอบแหล่งที่มาและการแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงกับการคาดการณ์จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาโดยไม่รู้ตัว เมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าความมั่นคงในศตวรรษปัจจุบันไม่ได้วัดจากจำนวนอาวุธ หรือกำลังทหารเพียงอย่างเดียวแต่วัดจากความสามารถในการจัดการปัญหาที่ซับซ้อน โดยไม่สร้างความเสียหายต่อประชาชน ผู้บริสุทธิ์ และไม่ผลักดันสถานการณ์ไปสู่ความรุนแรงที่ควบคุมไม่ได้ในกรณีของอ่าวไทย และชายแดนไทยกัมพูชาเส้นทางสู่เสถียรภาพที่ยั่งยืน ไม่ได้อยู่ที่คำว่าชนะหรือแพ้แต่คือการลดพื้นที่ของอาชญากรรม เพิ่มพื้นที่ของความร่วมมือ และสร้างกลไกที่ป้องกัน ไม่ให้ปัญหาเดิมกลับมาอีกครั้งสุดท้ายนี้ผมอยากชวนคุณคิดต่อว่า หากคุณเป็นผู้กำหนดนโยบายหรือเป็นคนในพื้นที่สิ่งใดคือสิ่งที่ควรถูกให้ความสำคัญมากที่สุด ระหว่างความเข้มงวดในการบังคับใช้ กฎหมายการคุ้มครองเศรษฐกิจของประชาชนการสื่อสารที่โปร่งใส หรือความร่วมมือระหว่างประเทศ ในระยะยาวคำถามเหล่านี้อาจไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวแต่การตั้งคำถาม และเปิดพื้นที่ให้ถกเถียงอย่างมีเหตุผลคือจุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์ที่มองลึกกว่าพาดหัวข่าว
ปัญหาที่แท้จริงหากคุณสนใจการแก้
ไม่เร้าอารมณ์ และไม่ผลักสังคมไปสู่ความเกลียดชังการติดตาม และร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคือส่วนหนึ่งที่ช่วยให้พื้นที่สาธารณะของเรามีคุณภาพมากขึ้น นี่คือบทสรุปของการวิเคราะห์ในตอนนี้ และเราจะกลับมาติดตามกันต่อว่าสัญญาณใดควรถูกจับตาและบทเรียนใดที่ควรนำไปใช้เพื่อให้ภูมิภาคของเราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและปลอดภัยมากขึ้นในอนาคต